ระบบทางลอดแยกเข้าสนามบินภูเก็ต อันนี้ก็เข้าสนามบินภูเก็ตได้นะครับ นี่นะ4026นะครับเข้าสนามบิน 402 เนี่ย ถนนเทพสตรี ไปทางสะพานสารสิน เมื่อกี้นี่ผ่านศูนย์ฮาร์เลย์เดวิสันนะ ลาบลุงอ้วน ยโสธรโอ้โห มาขายใจจากลุงอ้วน เจ้าคือมาขายไก่แถวปะไง บ้านหมาก อะไรหมากกระ โอ้โห บูแคนยอนสนามกอล์ฟ ข้างหน้า นี่ฮะบูแคนยอนคันทรีคลับ หนึ่งก็เข้าสนามบินได้ นะฮะ ก็ระยะทางจากบขส.2หรือว่า สถานีขนส่งผู้โดยสาร แห่งใหม่นะฮะจังหวัดภูเก็ตแห่งที่2นะครับก็มาถึงสนามบินนี่ก็ระยะทางประมาณ30 กิโลเมตรนะครับผมจับ GPS ดูแล้ว นะครับดังนั้นจากสนามบินไป ในเมืองนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณสัก40 กิโลเมตรถึง50 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าไกลพอสมควรอยู่แล้วก็รถก็ติดด้วยนะ ซื้อไก่ทอดอยู่ นะมันเป็นหัวสนามบินนะ รันเวย์ แต่เราจะมองไม่เห็นรันเวย์นะ เราทำเป็น เนินดินไว้อยู่ นี่เป็นบ้านไม้ขาวแล้วครับเข้าไปข้างในนี่เป็นบ้านไม้ขาวเป็นหาดไม้ขาวแหละวัดไม้ขาว นะครับ เข้าไปตรงนี้นะวัดไม้ขาว ก็ เราจะดูเครื่องบินก็ต้องมาหาดไม้ขาวนี่แหละ ก็จากบขส.
บขส2นะครับ ไปในเมืองภูเก็ตก็จะประมาณ10กิโลเมตรนะประมาณ10ถึง15กิโลเมตร ประมาณนี้นะครับแล้วจากบขส2นะครับ ก็ ไปบขส1เนี่ยก็จะมีรถประจำทางวิ่งอยู่นะครับเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับ ส่วนบขส2มาสนามบินก็30กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าบขส2มาที่สะพานสารสินนี่ผมจับ GPS ดูนะครับ ระยะทาง40กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าไม่ได้ผ่าน หน้าสนามบินนั้น ว่าแต่ผ่านทางที่มันเข้าสนามบินแค่นั้นเองดังนั้นระยะทางจะเอาจากสนามบินมาบวกไม่ได้นะเพราะว่า สนามบินมันก็จะแยกเข้าไปข้างใน นะครับประมาณ 4-5 กิโลเมตรจากทางหลักนี่ นะครับ ดังนั้นนี่ก็เอาง่ายๆว่า จากบขส2มา สะพานสารสิน40กิโลเมตร ไปพังงากระบี่ระนองนี่ ก็ต้องออกมาที่สะพานสารสิน ทั้งหมดนะครับ โอ้เห็นทะเลอย่างใกล้ชิดนะครับ อันดามันสวยงาม ก่อนจะถึงสะพานสารสินนะครับ บรรยากาศแถวนี้เงียบสงบจริงๆ โอ้โหถ้ามี รถนะเช่าขับนี่ มาชิวๆแถวนี้ได้เลย มีรถสองแถวอยู่ ผมก็ลืมดู เขาวิ่งจากตรงไหนไปตรงไหน ครัว มีร้านอาหารอยู่ริมทะเลด้วย ฝั่งนี้ฝั่งทิศตะวันตกนะ เมื่อกี้เนี่ยหาดทรายแก้วนะครับ บ้านท่าชัดชัย สถานีตำรวจภูธรท่าชัดชัย นะครับนี่สะพานสารสินนะครับ นะฮะจากบขส2มาสะพานนี้ก็40กิโลเมตรครับ สะพานสารสินนี่ สร้างเสร็จเมื่อ เดือนกรกฎาคม ศ. 2510 นะครับ มีความยาว ก็660เมตรนะครับนี่ก็จะเป็นช่องแคบเล็กๆ อย่างนี้นะฮะที่แยกภูเก็ตออกจากแผ่นดินใหญ่นะครับนี่ประมาณนี้แค่นั้นเอง660เมตรนะขนาด แต่ว่าตรงนั้นก็จะแคบกว่าด้วยซ้ำไป แต่ว่าเอาเป็นว่าสะพานนี้ยาว660เมตร นะ ก็สะพานข้ามแม่น้ำโขงนี่ ยังกว้างกว่านะครับดังนั้นนี่ภูเก็ตก็เรียกว่าเป็นเกาะที่แทบจะเรียกว่าอยู่ติดกับ อยู่ติดกับแผ่นดินใหญ่เลยมีแค่ช่องแคบเล็กๆแยกออกไปเป็นเกาะนะครับ ถ้าเป็น ชลบุรีก็จะประมาณเกาะลอยอะไรพวกนี้ให้อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ รถนี้ไปสุไหงโกลกนะฮะ13 ชั่วโมง 13 ชั่วโมงถึงสุไหงโกลก เดี๋ยวผมจะไปลงกระบี่นะฮะค่ารถ170 บาท ผมบอกลง สนามบินกระบี่ครับ